ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ วันนี้หกปีแห่งความล้มเหลวนะครับผมว่ามันถึงเวลาที่พวกเราต้องต้องเปลี่ยนแปลงประเทศกันอย่างครั้งใหญ่นะครับเพราะดูเดี๋ยววันนี้เราลองมองไปตรงไหนนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมเลยครับประเทศเราเวลาหน้าแล้งน้ำแห้ง <laughs> ฝนตกน้ำท่วมเลยนะครับ คุณเห็นไหมว่าน้ำมันท่วม ทั้งที่เรามีนะครับนะ อะไรนะมี สำนักงาน บริหารจัดการน้ำแห่งชาติใช่ไหมครับ ก็จัดการอะไรไม่ได้ วันนี้น้ำท่วมกรุงเทพ ก็บอกกรุงเทพเป็นที่ต่ำ น้ำเลยท่วม น้ำท่วมพัทยา อ้าวไหนต้องบอกเนี่ย กรุงเทพน้ำอยู่ที่ต่ำ แต่น้ำท่วมพัทยาที่มันเมืองชายทะเล เอามาครับน้ำท่วมเกาะสมุยน้ำท่วมภูเก็ต น้ำท่วมเกาะเสม็ด นะครับนะ น้ำท่วม โคราชน้ำท่วมเขาใหญ่ครับตอนนี้ครับโอ้โห ถ้าเกิดน้ำท่วม เขาค้อจะเป็นไงวะเนี่ยพวกเรา ตายไหมครับ อีกหน่อยไม่คงท่วมประเทศไทย มันแสดงเห็นว่าประเทศเรานี่แม่งเละเทะตุ้มเป๊ะ นะครับลุ่มเหลว ไม่เคยมีคนไหนที่เข้ามาแล้วมันมองถึงอนาคตของชาติอยู่กันไปวันๆผมจึงเสียดายนะครับ นะฮะ หกปีที่ผ่านไปนะครับ กับรัฐบาลนายประยุทธ์ ทุกวันนี้ยังไม่เคยมีความรู้สึกเลยว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาผิดเขายังคิดว่าเขาคือคนที่ทำดีที่สุดแล้วถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำนะ นั้นเราต้องช่วยกันออกไปไล่ นะผมไปไล่แน่นอนครับเขาไม่เคยแก้ไขไม่เคยอะไรนะ นะเอาเรื่องง่ายๆนะครับ ที่ไม่ต้องใช้สมองเยอะแค่เรื่องของผังเมือง ความสะอาดถนนหนทางการทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องพูดถึงเรื่องค้าขายนะเพราะว่าภาคเอกชนนะครับเขา เขาเก่งอยู่แล้ว นะคุณไม่ต้องเสือกไปยิ่งดีนะครับนะภาคเอกชนเขาเก่งอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ระบบสาธารณูปโภคนะครับ ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรเลย ทำอะไรก็แพงเกินจริงอีกนะฮะ บอกว่าเนี่ยผมดีใจที่เด็กๆกล้านะครับ แต่ก็มีคนพยายามจะใส่ร้ายเด็กนะครับ ผมว่าเด็กมันพูดความจริงเป็นเรื่องที่ดี เขาพูดแทนหลายๆคนที่ไม่กล้าพูด เนี่ยผมอยากให้ปฏิรูปทั้งประเทศนะครับมันไม่มีคนบอกจะมีอะไรมีงานชนกันใช่ไหมก็รู้อยู่นี่ เพราะวันที่สิบสี่เขาจะนัดชุมนุม จะจัดงานชนเพื่ออะไรครับเจตนาเพื่ออะไรครับ ต้องการให้เกิดการปะทะใช่ไหม การจัดครั้งที่แล้วนะครับที่สนามหลวงก็ไม่ได้มีความวุ่นวายเลยเลยครับคนที่ไปล้วนแต่เป็นสุภาพชน ก็ไปกันด้วยความสงบ ใช่ไหมครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในระเบียบวินัย ดูแลตัวกันเองรักษาความสะอาดกันเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับวันนี้เห็น เตรียม ตำรวจเป็นหมื่นหมื่นรายใช่ไหมเป็นหมื่นนายใช่ไหมเพื่อที่จะมามาทำอะไรอ่ะทำไมต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะ สิ้นเปลืองงบประมาณ ก็แค่ดูแลแค่โอเคนะว่าเอออย่าให้มีมือที่สามเข้ามาแทรกก็พอแล้วไม่ได้จำเป็นต้องเตรียมอะไรมากมายใหญ่โตเดี๋ยวไปอมเบี้ยเลี้ยงลูกน้องอีกนะ คนเขาออกมาเขามาชุมนุมกันโดยสงบปราศจากอาวุธ เจ้าที่มีหน้าที่ดูแล ออกมาสองหมื่นคุยโวสองแสน จะออกมาเท่าไรก็ช่างเขาเถอะครับนะก็เท่าที่มองเห็นแล้วแหละครับคุณจะนับสองหมื่นจะนับสองแสนจะนับสองพันก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีความจำเป็นนี่ต้องมานั่งเกทับบับแหลก แต่อย่างน้อยก็มีคนออกมา ออกมาเพื่ออะไรเพื่อจะเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ คุณไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ แต่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป เสี่ยม ไปโจมตีใส่ร้ายป้ายสีเหมือนทีวีบางช่อง เพราะว่าวันนี้เราให้โอกาสรัฐบาลบริหารประเทศมาตั้งหกปี มันมีอะไรดีขึ้น วันนี้มีทหาร โดนระเบิดตายคุณรู้ไหมครับ ที่ภาคใต้ คุณคิดว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดียังไงครับ สมัยก่อนคุณเคยขี่จักรยานครับ วันนี้คุณนั่งรถเก๋งดีไหมครับดีไหม การเปลี่ยนแปลงดียังไงครับ เพราะว่าวันนี้ บ้านเราฝนตกน้ำท่วมหน้าแล้งน้ำแห้งขาดแคลนน้ำนะครับ เกษตรกรขายข้าวไม่ได้ราคารัฐบาลเงินไปจำนำ มีการพยุงราคาข้าวเอาขนข้าวเขมรเข้ามาขาย นะครับ ข้าราชการเงินเดือนไม่เท่าไหร่แต่มีเงินเป็นพันล้านดีไหมครับ ดีไหม มีการเอารถราชการไปใช้ ข้าราชการรังแกประชาชน ดีไหมครับ คุณดิษกร ดีไหม คุณว่าสมควรเปลี่ยนไหมครับ ให้ข้าราชการดูแลประชาชนนะครับประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ถึงเวลารัฐบาลทำอะไรไม่ถูกเราก็สามารถที่เอามาชุมนุมเรียกร้องยื่นข้อเสนอ ฟ้องร้องดำเนินคดีแต่วันนี้เราทำอะไรได้บ้างครับ ข้าราชการทำผิดก็จะมองตาปิดๆประชาชนทำผิดถูกดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดข้าราชการทำผิดถูกย้าย เจ้าหน้าที่รีดไถข่มขู่ติดต่อหน่วยงานราชการต้องหยอดน้ำมันยัดเงินใต้โต๊ะถึงจะขยับ ถนนฝาท่อกับถนนไม่เสมอกัน ถนนสร้างหนึ่งปีพัง ต้องเดี๋ยวซ่อมทั้งปีกิ่งไม้ถูกตัดหัวโกน ดีไหมครับ ฉะนั้นเปลี่ยนแปลงดีไหมครับ ผมถามเลยเปลี่ยนแปลงก็ดีไหมครับวันนี้ฝนตกน้ำก็ท่วมขยะลอยฟูฟ่องในคูลำคลองน้ำดำปี รถติด เดินทางระยะทาง สี่ห้า กิโลใช้เวลาเป็นชั่วโมงดีไหมครับแล้วคิดว่ารัฐบาลใหม่แก้ได้ไหม ทำไมคุณถามคำถามโง่ๆแบบนี้ล่ะครับ ผมรู้ว่ายังไงถ้าเกิดเป็นรัฐบาลชุดเก่ามันทำไม่ได้ครับ นักการเมืองหน้าเดิมๆมันทำไม่ได้ไงนะครับระบบการเมืองแบบนี้มันไม่สามารถให้ได้คนที่มีความรู้ความสามารถมาไงครับ นั้นเราก็ต้องเปลี่ยน กติกาที่เขียนมาครับ มันทำให้เราไม่ได้นักการเมืองดีๆเลยนักการเมืองบางคนนะ คุยโมโตโอ้อวดว่ากูเป็นสสมาสิบสมัยนะ แต่ไม่มีผลงานอะไรเลยมันน่าคุยมันน่าอายครับ นะเป็นสสสิบสมัยแต่ไม่มีผลงานไม่กล้ายืนพูดแม้แต่ในสภา ชาวบ้านไม่ได้รู้จัก รู้จักเฉพาะในจังหวัดตัวเองแต่ว่า มันน่าภูมิใจไหมครับผมว่ามันควรจะพอได้แล้วเปลี่ยนกติกาใหม่ดีกว่าไหมครับทำไงได้นักการเมืองหน้าใหม่ๆบ้างพรรคการเมืองใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่ผูกขาดอยู่พรรคการเมืองเดิมๆนักการเมืองหน้าเดิมๆก็ประเทศมันนึงเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมคุณก็ดูเกาหลีครับดีไหมครับ สิงคโปร์ดีไหมครับประเทศจีนก็ได้ดีไหมครับตอนนี้ ไต้หวันดีไหมเคยไปเที่ยวไหมครับ เคยไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ไหมครับเคยไปเที่ยวสิงคโปร์ไหมครับเคยไปญี่ปุ่นไหมครับเออดีไหมครับ บ้านเมืองสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้นไม้ร่มรื่นดีไหมครับท่านอย่าถามผมว่า เปลี่ยนแปลงก็ดีหรือเปล่า แต่อยู่ในวันนี้มันดีไหมล่ะครับ ถึงเวลากู้เงินมาแจกนักการเมืองมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นประชาชนจนลงจนลงหนี้ประเทศสูงขึ้นทุกวัน ดีไหมครับ คิดว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนได้หรือครับ ถ้ามีประชากรแบบคุณดิษกรคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกครับแต่ถ้ามีคนแบบผมเยอะๆประเทศเปลี่ยนแน่นอนครับ คือคุณไม่เชื่อคุณก็เฉยๆคุณอย่าไปขวาง นะคุณอาจจะถอดใจใจคุณไม่สู้คุณก็อย่าไปมองให้คนอื่นเขาต้องไม่สู้ตามคุณนี่ครับ ใช่ไหมครับ ผมสู้อ่ะ คุณมองไม่เห็นก็เรื่องคุณแต่ผมมองเห็นครับ ถ้าคุณไม่ช่วยกันมันจะเห็นได้ไงนะ คุณยอมแพ้แต่ยังไม่ทันได้สู้แล้ว แล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้ครับประเทศนี้ ชีวิตอยู่อย่างไม่มีความหวังจะอยู่ไปทำไมครับ นะแล้ววันนี้ผมพร้อมจะสู้ผมยืนอยู่ข้างเด็ก ผมเห็นเด็กก็สู้ผมก็มองเห็นว่ามันมีแสงลำไร มันน่าจะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับคุณเห็นไหมว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยหกเจ็ดปีที่ผ่านมา มันไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย ผมคิดว่าผมจะไม่ทนกับแบบนี้อีกแล้วอะนะครับ ผมถูกหลอกมาตั้งแต่สมัย เด็กๆเราประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เกษตรกรแข็งขันจะเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม เรืองอำนาจไหมครับเออ นะครับเราถูกหลอก อ่าถูกหลอกเยอะแยะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด แต่ผู้ใหญ่แม่งพาเราลงเหวลงนรก เด็กจริงเลยครับคุณก็ไม่ต้องมาถามแล้วจะเด็กจะแก่จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขามีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันดีขึ้นก็ดีหมดแล้วครับนะครับ คุณจะมานั่งมี question ทำไมวะเด็กเหรอผู้ใหญ่เหรอครับ คือคนไทยทุกคนแหละครับคุณจะเถียงชนะเพื่ออะไรครับ คุณว่าประเทศทุกวันนี้มันดีไหมครับมันควรจะเปลี่ยนไหมครับจะเด็กจะผู้ใหญ่ผมไม่สนหรอกใครก็ได้ครับคุณจะถามคำถามนี้ไปเพื่ออะไรครับคุณจะสนใจเลยครับว่าใคร จะเด็กจะผู้ใหญ่ผมสนว่าใครก็แต่ที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลชุดนี้นะ ก็คือว่าทนไม่ไหวแล้วแค่นั้นเอง จะหัวงอกหัวดำได้หมดแล้วหัวล้านหัวโกนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเด็ก ผมชอบทำที่ทำทำยากทำยากแสดงว่าทำได้เดี๋ยว ใช่ไหม มันยากมันไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นี่ จริงไหม เออ นั้นถ้าคุณไม่ทำคุณก็อย่าไปพูดทำลายกำลังใจคนอื่นเนี่ยคุณอยากเห็นประเทศแบบอยู่แบบนี้ตลอดไปหรือเปล่าหรือคุณอยากเห็นประเทศเราเจริญแบบ เกาหลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์ คุณอยากไปเห็นประเทศเราเป็นแบบนั้นไหมหรือว่าคุณอยากอยู่แบบเนี้ย คุณอยากเห็นแบบไหนครับแต่ถึงเวลาที่แบบคือจะพูดทำไมพูดไม่ได้แล้วยาก พูดทำไมครับมีประโยชน์อะไรครับวันนี้คุณบอกว่าพวกขุนทหารเนี่ยเขารวยกันเท่าไหร่ครับ คนมีเงินฝากไว้ที่เกาะเคแมนคุณรู้ว่ามีเท่าไหร่ คุณรู้ว่ามีบางคนมีเงินซุกอยู่ที่บ้านเป็นห้องใต้ดินเป็นห้องห้องคุณรู้ไหมครับคุณรู้ว่าเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาโยนเงินให้เป็นกิโล ใช้งานกันเนี่ยพวกมึงยกมือให้กูหน่อย คุณรู้ไหมครับประเทศเราแม่ง วันนี้คุณรู้ไหมครับว่าข้าราชการเนี่ย ยินดีที่จ่ายเงินสิบล้านยี่สิบล้านเพื่อจะซื้อตำแหน่ง คุณรู้ว่าการที่คนคนหนึ่งขึ้นมาตำแหน่งใหญ่เนี่ยการหาเงินหนึ่งพันล้านแม่งโคตรหมูเลยคุณรู้ป่ะ วันนี้นะครับคุณเก็บสวยนะครับ บางคนยอมจ่ายเงินซื้อตำแหน่งสิบล้านบาทเนี่ยก็สบายมากเลยนะครับ เก็บสวยเหลือเดือนสองเดือนได้คืนแล้วที่เหลือคือกำไรครับมีสถานบันเทิงเริงรมย์มีสถานที่กฎหมายมีบ่อนมีครับ บ่อนในจ่ายเดือนละล้านคุณรู้ไหม ผมเคยนั่งคุยเจ้าของบ่อน มีอยู่ยี่สิบโต๊ะ ค่าเช่าโต๊ะละแสนเป็นบาคาร่าเป็น อะไรก็ไม่รู้ครับมียี่สิบโต๊ะ รายได้วันละสองล้านสำหรับคนที่เปิดบ่อน รายได้ดีไหมครับจ่ายสวยเดือนละล้านคุณว่าเยอะไหมครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของพื้นที่ผมมองไม่เห็น บ่อนแห่งนี้นะครับหกเดือนผมได้ไปหกล้าน นี่แค่ที่เดียวนะครับ เออนี่แค่บ่อนนะ ผับบาร์ สถานเริงรมย์บันเทิงเริงรมย์ธุรกิจ จอดรถกีดขวางลุกล้ำทางเท้า เพราะฉะนั้นบอกว่าเนี่ย ข้าราชการบางคนไม่วันไม่ทำแล้ว หาเงินซื้อตำแหน่งกัน วันวันไม่คิดหรอกที่จะบริการประชาชนเข้าไปแล้วกูซื้อตำแหน่งมากูก็ถอนทุนกันนะ ผมสามารถแต่งตั้งโยกย้ายคนนะร้อยคนคนละสิบล้าน แต่บางตำแหน่งมันห้าสิบล้านนะพี่ ไม่ใช่แค่สิบล้านนะครับ คุณทนได้ไหมครับเขากินเงินเดือนจากภาษีจากเรานะเขาไปทำตัวกันแบบนี้ เนี่ยพวกเรามันทำงานงกงกงกมีรายได้เกินแสนห้าก็ต้องเสียภาษีละ บางคนมีรายได้เงินเดือนเกินแสนห้าใช่ไหมต่อปีก็ต้องเสียภาษีแล้วนะครับ รายได้ไม่ถึงแสนห้าไม่ต้องเสียภาษีแต่คุณกินคุณใช้ซื้อของอย่างก็เสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดคุณใช้เงินไปเดือนละหมื่นคุณก็เสียเดือนละเจ็ดร้อยเป็นภาษี มันอาจจะไม่ภาษีทางตรงจากรายได้แต่เกิดภาษีจากการใช้จ่าย คุณใช้จ่ายแล้วก็แล้วแต่คุณโดนภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว นี่ประชาชนทำงานใช้จ่ายแล้วอย่างก็ต้องเสียภาษีเป็นรายได้เข้ารัฐแต่คนบางคนกินเงินเดือนจากรัฐแทนที่จะดูแลประชาชนแม่งเอาอำนาจไปแสวงหาผลประโยชน์ ข้าราชการบางคนเกษียณมีเงินเป็นพันล้านประเทศเราล้มเหลวไหมครับเคยมีการปราบปรามมันทุจริตคอร์รัปชันไหมครับหกปีที่ผ่านมามีไหมครับ บัญชีทรัพย์สินยังไม่อยากไม่กล้าแสดงกันเลย ยังไม่กล้าตรวจสอบเลย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงเวลาที่ประเทศเราควรจะต้องเปลี่ยนแปลง บางคนมีเงินเจ็ดแปดหมื่นล้านคนที่คุมบัญชีโยกย้ายเจ็ดแปดหมื่นล้าน นั้นการมีเงินแสนล้านประเทศไทยมีงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามจุดสามสาม แสนล้านใช่ไหมครับคุณบอกว่าวันนี้มันโกงกินกัน คุณเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะผมจำได้ถนนเส้นบ้านผมนะตั้งแต่วัยเด็กนะครับสร้างตอนผมอยู่วัยเด็ก จนผมเรียนจบมหาลัยนะครับผมนั่งรถทัวร์กลับบ้านนะครับตอนนั้นยังมีรถขับนะยี่สิบกว่าปีถนนไม่เคยพังเลยครับ เป็นถนนลาดยางวิ่งตั้งแต่แสนตุ้งไปจนถึง บ้านหนองบอนนะถนนแม่งวิ่ง ดีมาก ไม่พังเลยแปลกมากเลยนะ เป็นยี่สิบสามสิบปีจนผมโตเป็นหนุ่มจนผมก็ยังถนนเส้นนี้ก็ยังไม่เคยมีการซ่อมแซมก็ยังเป็นถนนสองเลนเหมือนเดิมครับแต่ถนนไม่พังเลย แต่วันนี้คุณดูถนนนี่ครับ ในกรุงเทพครับ บางทีเพิ่งเทคอนกรีตได้ไม่นานไม่กี่วันพังแล้ว ผมอยู่อเมริกาฟลอริดาครับถนนที่ฟลอริดาก็เป็นเมืองที่ฝนตกทั้งปีเหมือนกันครับ ดินเป็นพื้นดินปนทรายต่างหากนะครับถนนลาดยางเรียบกิ๊บ รถวิ่งขนของจากฟลอริดาคีเวสต์วิ่งขึ้นไปตีไปนู่น นอร์ทแคโรไลนา ไป จอร์เจียแอตแลนตารถ convoy วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะ ถนนก็ไม่เห็นพัง รัฐบาลใหม่มีปัญหาหมดก็พวกเราก็ต้องช่วยกันนี่ครับวันนี้เรากำลังเรียกร้องรัฐธรรมนูญนี่ให้อำนาจประชาชนครับ เราต้องช่วยกันตรวจสอบ เราจะก้มหัวให้แบบนี้ไม่ได้นะครับอยากจะแต่งตั้งใครอยากจะย้ายใครอยากจะโกงกินอยากจะเคลียร์คดีให้ใคร นะครับอยากจะจับแพะ ก็ทำได้มันต้องทำไม่ได้แล้วสิครับใครจะเคยคิดวันหนึ่งครับเราจะสามารถทำเหล็กให้ลอยน้ำได้ เขาก็ทำกันได้นะก็ทำเหล็กให้ไปอยู่บนฟ้าลอยอยู่บนฟ้าก็ทำกันได้ ถ้าเขาจะทำกันนะครับถ้าคุณไม่สู้คุณก็เฉยๆไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่อย่าขัดเขาแล้วกันนะครับ เนาะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อไม่ให้พลาด